มาค่ะ คลิปนี้เราจะมาฟังบทสัมภาษณ์ของพ่อกรรชัยวิไลศิลป์เนาะ พ่อกรรชัยผู้จัดการวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ผู้ให้โอกาสผู้เป็นคนเปิดแสงให้กับครูผึ้งสุดารัตน์วันนี้เราขอยกเครดิตให้พ่อกรรชัยเนาะที่ไปสัมภาษณ์ ครูผึ้งมาได้สัก2-3 วันแล้วแล้วก็มี FC ให้การตอบรับแบบอย่างล้นหลาม แล้วก็พ่อกรรชัยเขาก็เล็งเห็นว่าเป็นครูเป็นศิลปินคนหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ เป็นคนคนหนึ่งที่แบบว่า อันนี้ต้องขออนุญาตทั้งเว้าไทยทั้งเว้าอีสานนำนับปนกันไปเพราะว่าเพื่อบางที่คนภาคกลางเพิ่นอาจจะว่าฟังบ่รู้เรื่อง แต่ว่าเจ้าของก็เว้า บ่ถ่องดอกพี่น้องก็สิตกอีสานในบ้านเฮานี่ล่ะก็เอาปนเปกันไปเนาะ พ่อกรรชัยเพิ่นเริ่มให้แสงครูผึ้งสุดารัตน์เพราะว่าเพิ่นเล็งเห็นว่าเป็นคนที่แบบว่าเรียบร้อย แล้วก็มีน้ำเสียงที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของเสียงแบบโบราณคือจังผู้เฒ่าสมัยโบราณพ่อกรรชัยเพิ่นก็ได้ไปสัมภาษณ์มือสองมือมากก็เริ่มมีแสงมีคนรู้จักสำหรับครูผึ้งสุดารัตน์แล้วเฮามาเบิ่งประวัติครูผึ้งเนาะที่พ่อกรรชัยเพิ่นได้สัมภาษณ์ว่าเป็นไปมาจังใดจังใดในคลิปนี้ขอเครดิตให้พ่อกรรชัยเพื่อเปิดแสงให้กับครูผึ้งสุดารัตน์เฮาไปเบิ่งพ่อกรรชัยเพิ่นสัมภาษณ์ครูผึ้งกันเนาะว่าเพิ่นเป็นไปมาจังใดที่ก่อนที่สิมาอยู่วงสาวน้อยไปเบิ่งกันค่ะ
บัดนี้สิถามบัดนี้
ที่เล่าเล่าคิดฮอด
อันพี่คอมเมนต์มาว่าอันถามครูผึ้งแหน่ ที่เพิ่นว่าอิหยังผู้ใดก็ส่งเรียนอิหยังก็อัน
หลวงตา
หลวงเออหลวงตาหลวงตานี่คือไผ
หลวงตาคือญาติทั้งแม่ค่ะญาติทั้งแม่เพิ่นเอาไปส่งเรียนแต่มัธยม
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นยายเสียหนูก็คือเด็กกำพร้าล่ะพ่อแม่แยกทางกันบัดที่นี่
อ๋อ อ๋อ
เรามางานศพเรารู้ตนแม่ค่ะว่า
เนาะตอนนั้นอายุจักปี
ตอนนั้นหนูอยู่ม.2ค่ะ
อ๋อ
ม
คือสิขี้มูกขี้ตาเล็มเล็บ
เออ
หน้าดำดำหน้าดำดำ
แม่นพ่อ แต่มาเข้าเมืองก็เป็นแบบสั้นเพราะว่าแต่กี้เด็กบ้านนอกพอมาเรียนในเมืองก็แบบสั้น
เออ อืมเคยร้องเพลงบ่อยู่โรงเรียนเคยร้องเคยหยังเคยหยังอยู่บ่
เคยค่ะเป็นนักร้องโรงเรียนอยู่
อ๋อ เป็นนักร้องโรงเรียนพร้อมอ๋อหลวงตานี่คือส่งเรียนตั้งแต่อยู่มสอง
แม่นค่ะ
พ่อแม่แยกทางกัน
แม่นค่ะ
แล้วตอนนี้พ่อแม่อยู่ไส
พ่ออยู่ชัยภูมิแม่อยู่
เพิ่นมีครอบครัวใหม่เมื่อไหร่บ่อ๋อ
อยุธยาค่ะ
ยามเฮาคิดฮอดเฮากลับไปหาพ่อ
แม่นค่ะ
ยามคิดฮอดเฮากลับไปหาแม่
แม่นค่ะมีพ่อแม่สามทางมีหลวงตา
อ๋อ เออหลวง
มีพ่อมีแม่ต้องดูแล
อ๋อหลวงตาก็ทักไปเล่นกับแกอยู่ใช่ไหม
แม่นค่ะ
โทรหรือว่าเราอายุจักปีแล้วหลวงตา
70กว่าแล้วค่ะ
อ๋อยามไปยามกลับบ้านก็ไปหาเรา
แม่นค่ะเราอยู่สมุทรปราการยามหนูอ่ะบ่มีงานกับไป
เห็นเห็นโพสต์อยู่ว่าอันพ่ออยากกินขนมอิหยังมา อายุจักปีแล้วเรา
<laughs> อันนั้นพ่อหนูค่ะพ่อแท้ๆ
เออนั่นล่ะอายุจักปีละพอ
60 ปีนี้ค่ะ
อ๋อก็ติดต่อกันเรื่อยติดต่อกันอ๋อ
แม่นค่ะหนูก็ไปหาตลอด
แล้วบัดนี้ เจ้าน่ะอยู่ไสซุมื้อซุมื้อน่ะอยู่ไส
หนู
บ้านน่ะอยู่ไส
เป็นคนหลายบ้าน
บ่บ้านประจำเลย
บ้านเกิดอีหลีอยู่
บ่บ้านที่อยู่ตอนเนี้ยอยู่ไหน
เจ้าไปดูดูบ้านที่เจ้าไปดูดูตอน
ที่ไปดูๆน่ะ
ไปดูกะขั้นบ่มีงานก็ไปหาแม่ค่ะบ้านเซาอยู่อยุธยาค่ะ
นี้
บ้านเจ้าของเด้
บ้านเกิดอีหลีอยู่ชัยภูมิค่ะ
บ่ บ้านเจ้าของน่ะมีบ่
เจ้ามีบ้าน
มีค่ะอยู่ชัยภูมิแต่หนู
ไม่ได้อยู่
ดอนโดแมนค่ะเพราะว่าอยู่มาแต่น้อยแต่ว่าก็อยู่กับแม่ส่วนมาก
อ๋อ แต่ว่าหลวงตาก็อยู่ชัยภูมิ
บ่ค่ะอยู่สมุทรปราการ ก็ยังว่าหนูมีพ่อแม่สามทาง
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
ค่ะ
กูถามเองกูก็เริ่มจะบ่เข้าใจแล้วพี่น้อง
บ้านไหนที่ว่าขายต่ำขายหยังสิอยู่
ตั้งเมื่อก่อนนั่นหลวงตากับหัวกะกาน้ำหอนพัง
อ๋
<laughs> ก็ได้ซื้อถวายเล่า
อ เออก็ดีแล้วเนาะเออเออเออ
ค่ะ
ก็ถือว่าได้บุญได้พลาไปเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
ก็ซื้อสั้นไล่ถวายวัดอยู่ค่ะเพราะว่าเฮาก็อาศัยอยู่วัดมา
แมน
10 กว่าปีเนาะค่ะ
10 กว่าปีอ๋ออยู่สมุทรปราการใช่ไหม
แม่นค่ะอยู่วัด แม่นค่ะ
หลวงตานี่คือ
อยู่กุฏิแม่ชีค่ะหนูนอนนำแม่ชี
อ๋อ นอนนำแม่ชี
แม่นค่ะ
ก็แสดงว่าชีวิตลั่นทดเติบได้นี่เนาะ ถือว่าลั่นทดบ่
ก็คือแม่นค่ะเพราะว่าหนูบ่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ซึ่งหลวงตาบ่เคยอยู่รู้จักเราเลยแม่ค่ะคล้ายๆว่ามาอยู่กับคนแปลกหน้าเลยก็ว่าได้แต่น้อยๆแล้วพ่อแม่ก็บ่ได้มาหาเด้อค่ะก็
อืม อืม อ๋อ บ่
ปล่อยอยู่วัดเราสิเป็นแบบว่าหัวโบราณแน่ค่ะหลวงตาเราสิบ่ให้ออกไปนั่นมานี่จังซี่หนูก็อยู่แต่วัดแม่นค่ะ
แล้วก็เป็นห่วงเนาะเพิ่นก็เป็นห่วง เออ
ก็เลยบ่ค่อยพ้อโลกภายนอกหัวก็สิได้ออกโลกภายนอกตอนนั้นเป็นหมอแล้ว ลาสาธุเด้อผู้ข้าวันทนาน้อมถวายควรพุทธบาทวันทาทุนเทพเจ้าในดวงฟ้าแม่นทั่วถึง ผู้ข้าลำในวัดก็อย่าได้เด้อเป็นกรรม ผู้ข้าลำในธรรมของพระอรหันต์เจ้าพระสัมมาพระปัจเจกขอให้เลือ เลิศเรื่องดังสะท้อนว่าทั่วถึง ลำมือนี้หยิบบทน้าลึกซึ้งมาแปรปันพระคาถา เจอ แม่น
ไปจิกม่วนหลาย
ใส่ แฟน ใส่นั้น โอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ
ค่ำเป็นค่ำแล้ววาดออกมาไหมไปฝึกมาแต่ใส่
หนู
YouTube บ่
แม่นค่ะ
ไปเปิดฟังแล้วก็ฮัดล่ำ
แม่นค่ะหนูก็แกะเอาที่ละคำแล้วก็ฟังเล่าแล้วก็ล่ำค่ะ
การออกเสียง โน้ตทุกตัวทำงานเลยไหมป๊าดเก่งเก่งเก่ง เดี๋ยว พอสิอาร์ตเอาก่อนเมื่อกี้เอาไปให้เด็กหน่อยล่ำเอ้า
สันตายขึ้นเดินง่ายปากกะจาง ตาของนางและอายประสานเข้าใส่กัน ตั้งแต่นั้น มันปวนปันในอุรา ถึงแม่นอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอาย มีความหมายในตาเจ้า คืนที่เฮามองกันเป็นสะบันบ่ฮู้สวง ตามองตาพาอุราไว้วัน ตามองกันทำให้ฉันละเมอ จ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอ ไม่รู้ละว่าในตาเธอมีอะไร ทำให้ใจฉันผวาเมื่อสบตาฉันจนงง
อ๋อ ป๊าด พี่น้อง ข้อยขนลุก ปกติเขาบ่เคยให้เงินคนเลย ลำมาก่อนนี่ ป๊าด คือฮอดหน้าแม่แต๋วเลย
ท่อนขึ้นต้นๆ ของอันสายตาพิฆาตนี่
โอ้ สุดยอด ให้ เป็นจังซี่ล่ะ เป็นของตัวเองดีที่สุด ไผสิว่าจั่งใดกะซ่าง เราคิดดี ทำดี เชื่อไหมว่าสิ่งดีๆ จะเข้ามาหาตัวเรา
แม่นค่ะ
สู้ต่อไป เป็นกำลังใจให้ ปกติเราบ่ค่อยมีแสง ตอนนี้พ่อส่องแสงให้แล้ว ทำยังไง
ขอบคุณพ่อหลายๆ
ทำยังไงจะตอบสนองสิ่งที่แสงมันเข้ามา แสงเข้ามาจะมีทั้งแสงดีและแสงไม่ดี อยู่ให้ได้ อยู่ให้เป็นกับโลกโซเชียล แล้วเจ้าสิมีเฮือนหลังงามๆ ขอให้กำลังใจเด้อ ต้นหลิวก็ฝึกเอาเลยเลย ฝึกเอาเลยนี่
ตอนนี้ก็หัดให้น้องอยู่ค่ะ น้ำขึ้นก่อน
ปีหน้าให้ลำเลย ถ้าเป็น เอา ขอบคุณครูผึ้ง ขอให้ปังๆ ครับ สวัสดีครับ
หลายๆ
จากน้ำเสียงที่ลำที่ร้อง ก็ได้เบิ่งสองสามมื้อแล้วที่พ่อกรรชัยเพิ่นไปสัมภาษณ์เนาะ ครูผึ้งเป็นแบบคนที่มีเสียงคือจั่งแม่แต๋วเลย เสียงลาวดีมากๆ เลย เสียงแบบ เสียงคือพ่อกรรชัยเพิ่นว่าเลย เป็นเสียงแบบโบราณเนาะ เสียงแบบผู้เฒ่าโบราณ แล้วก็ครูผึ้งแกก็เป็นแบบคนแบบคล้ายๆ น้องแบม น้องแบมที่อยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นคนแบบว่าขี้เกรงใจคน เป็นคนแบบบ่ใคร่ เป็นคนบ่มีพิษมีภัยกับไผจั่งซี้นะ มองโลกในแง่ดี แบบนี้แหมพี่น้องเอฟซี แล้วก็พ่อกรรชัยก็เริ่มเล็งเห็น แล้วก็เริ่มให้แสงกับครูผึ้ง สังเกตเลยด้าว่าถ้าผู้ใดที่พ่อกรรชัยไปพูดคุยนำ ไปถ่ายนำ บ่โดนก็สิมีแสงแล้วก็มีกระแส เหมือนดังน้องวันใหม่กับน้องหมิวเนาะ พ่อกรรชัยเพิ่นก็เล็งเห็น เพิ่นก็ให้แสงให้หยัง แล้วก็นี่อีกคนหนึ่ง พี่น้องเอฟซีคอยจับตาดูครูผึ้ง พ่อกรรชัยเริ่มจะให้แสง เพิ่นสิเบิ่งคนเด้ พ่อกรรชัย เพิ่นเป็นคนที่แบบเบิ่งคนว่า เออ ผู้ใดแบบจั่งใดจั่งซี้นะ พี่น้องเอฟซีคอยสังเกตเบิ่ง ลาวสิแบบว่าถ้าลาวฮักไผหรือหวังดีกับไผ หรือลาวเห็น ศักยภาพของไผ ลาวก็สิไปสัมภาษณ์ ไปพูดคุย ไปเฮ็ดคอนเทนต์นำเนาะ อันนี้ก็ขอเครดิตจากพ่อกรรชัยนะ สำหรับคลิปนี้ สำหรับ FC ผู้ใดมีความคิดจั่งใดสำหรับครูผึ้งเนาะ ครูผึ้งสุดารัตน์ว่าจั่งใด เฮาเม้นมาคุยกัน สร้างสรรค์พลังบวกให้กับศิลปินทุกๆ คนที่เขามาทำมาหากินเนาะ ให้กำลังใจ ให้พลังบวก แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ติดตาม ฝากกดติดตามเพจ กดติดตามช่องไว้นำ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจ แล้วเจอกันคลิปหน้า ถ้ามีอะไรดีๆ ใหม่ๆ อัปเดตที่เป็นพลังบวก เพื่อส่งเสริมศิลปิน หรือว่าผู้ใดที่คิดดีทำดีนะ เฮาก็สิมาเว้าต่อบอกต่อเพื่อเผยแผ่ แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้ผู้ทำมาหากินในบนเส้นทางแบบนี้เนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ